กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นั้นก็อยู่กับพี่ Nahmping นั่นเอง แล้ววันนี้นะผมพี่ก็มาเล่นเกม Brawl Stars นะ พี่ไปฟาร์มมาจน rank up นะผมก็เป็น rank สีฟ้านะแต่ตอนแรกเป็น rank สีเหลืองนะครับผม ก็ตอนนี้ก็มี quest ประจำ quest ประจำสัปดาห์ดีกว่า มหาวิบัติถล่มเมืองนะครับผม เกมนี้เราต้องกำจัด ปีศาจนะที่กำลังจะทำลายเมืองก่อนที่เมืองจะพังนะ ไปเริ่มเล่นกันเลย ผู้เล่นนะ3คนจัดการปีศาจก่อนที่มันจะทำลายเมืองนะ มาดูกันเลย สัตว์ประหลาดมาแล้ว การเพิ่มค่าพลังนะจะเพิ่มช้ามาก ตอนนี้นะผมเราก็ต้องทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้นะ แล้วเดี๋ยวสัตว์ประหลาดมันจะโกรธนะครับผมเฮ้อนี่ไงมันโกรธแล้ว โอ้จะตายจะตายจะตาย เพื่อนช่วยด้วย เพื่อนหนีไป เรามาช่วยแล้ว ถ้าเพื่อนตายหมดทุกคนหรือว่าเราตายนะ ก็คือจะไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้นะผม โอ้จะตาย เฮือจุกอ๋อ โอ้โอ้อันนี้ไม่ดี เด้งเพื่อนกลับช่วยด้วย เฟี้ยว นี่เนี่ยนี่มาดิมาดิวาย อ้าวตายนะฮะ <laughs> ไม่รอดนะผมรอบนี้ เดี๋ยว จะสามารถ เราจะสามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะผมต้องรอ20วินะฮะโอ้ ตอนนี้เพื่อนอีกหนึ่งคนลำบากใจในการต่อสู้ เพราะว่าเพื่อนทุกคนตายหมดแล้วนะ ฟื้นแล้วไป เฮ้ยไปไหนวะ มาดิ มาดิจะตายจะตาย นี่เนี่ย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 นี่ ตายแล้วนะ เรียบร้อย โอเคนะผม โหถึงว่าดีเล่นเก่งนะเป็นคนจีนนะ คนที่หัวแดงนะผมเขาคือคนจีน <laughs> มาครับต่อไปเกมต่อไปนะผมก็คือเกม ยุทธการตีโอบนะผมอันนี้คือ ถ้าพี่จะไม่ผิดนะครับอันนี้คือพี่เคยเล่นแล้วนะผม มันจะเป็นแบบ พวก อะไรนะ ให้ล่าค่าหัวกันถ้าพี่จำไม่ผิดนะ ใช่หรือเปล่า ไม่น่าใช่ค่ะไม่น่าใช่ล่าค่าหัวนะครับ นี่นะนี่ไงตาย ไม่ใช่เหรอ แล้วเขาให้ทำอะไรอ่ะ อ๋อ ให้พังป้อมครับเกมนี้ โอ้โห มันมีน็อตนะ ให้เราไปเก็บน็อตให้ได้มากที่สุดนะครับผม โอ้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 จะตายละอ๋อ โอ้จะตายจะตายจะตาย โอเคเราต้องเอาน็อตเข้ามาในฐานนะ อย่าทำร้ายเพื่อน เฮ้ยหยุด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  อ้าวโดดเข้าไปตายเองนะฮะแปลกแฮะ เดี๋ยวพี่น่าจะไปพังป้อมฝั่งนู้นนะผม เราจะได้ชนะกันแบบ easy นะ ป้องกันด้วยหุ่นยนต์ CO level โอ้ หุ่นยนต์ฝั่งนู้นนะผม นี่นะนี่ โอเคนะพี่สามารถทำให้ฐานมันเจ็บได้นะโอ้โอ้โอ้ยฆ่ามัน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 ก่อนฆ่ามันก่อน โอ้ฝั่งนู้นมากันเต็มเลยเออเรียบร้อยนะ ฐานเราเกือบพังนะครับผม มี11น็อตฐานเราเกือบพังนะ โชคดีฐานเราถึกนะครับผม ทำอะไร นะทำอะไรเอาน็อตมานี่คำสั่ง เร็วสิเอาน็อตไป นั่นแหละไปเลยหุ่นยนต์ของเราจัดการพวกมัน สุดท้ายก็ตายอยู่ดี <laughs> จัดการพวกมันจัดการฐานของพวกมัน ตอนนี้นะความหวังอยู่ที่หุ่นยนต์ของเรานั่นเอง นี่ไง โหหุ่นยนต์ของเรา อ้าวต่อยทันเหรอ ชนะเฉย ต่อยทันเหรอนี่ ไปครับเกมต่อไปนะเกมล่าค่าหัวนะ โซนร้อนนะผมอันนี้คือมันน่าจะเปลี่ยนโซนนะผมตอนนู้นพี่เหมือนเล่นโซนเย็นมั้ง จำไม่ได้ อันนี้น่าจะ ทำอะไรอะเข้าไปในโซนร้อนอ๋อ ให้เข้าไปอยู่ในตรงนี้ให้นานที่สุดนะ โอ้ยโดนไม่ทันครับ ต้องหวังความหวังอยู่ที่เพื่อนนะผมของตอนนี้นะความหวังของเราเหลือน้อยนะ มาแล้ว มาแล้ว ฝั่งเราต้องไปอยู่ตรงกลางให้ได้นานที่สุดนะผม เราถึงจะชนะนะ มาครับ เปิด God Mode นะ God Mode มาดิครับ มาสิอยู่นั้นหรอ นี่ไง อ้าว ตายคู่ครับ เอาละ เราต้องกำจัดฝั่งนู้นนะคะผม ไม่ให้อยู่ตรงกลางนะ ทำยังไงก็ได้นะผม ไม่ให้พวกมันอยู่ตรงกลาง อย่างน้อยนะ พี่ก็กำจัดได้2ตัวนะ แต่ว่านะ รอบนี้น่าจะไม่รอดนะผม อันนี้คือพี่ฟาร์มมันหนักมากเลยนะ อันนี้คือพี่ฟาร์มหนักแล้วนะ ฮึบ ฆ่ามัน โอ้ จะตาย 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 โอ้ โอ้พี่ต่อยมันได้นะ โอ้ย โอ้ ตาย อันนี้คือพี่ cooldown ตรงกลางแบบนานๆเลยนะ โอเค ไม่ จะเกิดเลย นี่นะ โดด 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 มาสิ มาเลย เรียบร้อยพี่ชนะนะผม 100-97 นะ เป็นไงผู้เล่นดีเด่น เราได้รับนามนี้มานะผม คือถ้า อยากให้พี่เล่น เกมไหนนะฮะ ก็บอกมาด้วยนะผม หรือว่าอยากให้พี่เล่นกับคุรามะนะ ก็บอกมาได้นะผม คุรามะคือชื่อเล่นนะ ไม่ใช่ชื่อแบบชื่อในชีวิตจริงนะ ชื่อที่เพื่อนพี่แต่งนะ โอเคนะผม ก็เดี๋ยวพี่จะเล่นมหาวิบัติถล่มเมืองโซนร้อนแล้วก็ ไอเนี่ย ยุทธการตีโอบอีก1รอบนะผม ไป อันนี้คือพี่ต้องเล่นแบบผู้เชี่ยวชาญนะผม สำหรับการถล่มเมืองของไอ้นี่นะผม ซึ่งตอนนี้มันน่าจะลำบากมากนะ เพราะว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วนะผมตอนนี้ เพื่อนจัดการมันเลย เอ๊ะ เมื่อกี้ทำไมพี่เจ็บล่ะ ไปโดนอะไรหรือเปล่า ไอ้นี่ โอ้บอสโกดหนีเลยครับ ช่วยด้วย โอ้เกือบตาย เกือบตายนะผมทุกคน เกือบตาย เพื่อนนี้เรามาช่วยแล้ว ซูเปอร์แมนมาแล้ว ซุปเปอร์แมนตายแล้วนะผม อ้าวเอาล่ะลำบากใจแล้วนะ สำหรับเพื่อนอีกหนึ่งคนที่อยู่คนเดียวนะผม ถ้าเขาแพ้นะผู้เชี่ยวชาญจะหายไปในทันที เกิดแล้วมา เออโดดิเออโอ้ ไม่ได้ ว้ายเกือบตาย เพื่อนตีมัน ลาก่อน <laughs> เฮ้ยเพื่อนจะตายแล้วครับ ไม้เบียดบอลเพื่อนหนี ไป ลาก่อนนะโหดเกินไปนะผมสำหรับผู้เชี่ยวชาญในตอนนี้นะผม คือตอนเนี้ยไอ้ผู้เชี่ยวชาญอ่ะมันเล่นลำบากนะเนี่ยมันจะเห็นอยู่ตรงข้างล่างการเล่นนะผม เล่นลำบากนะต่อไปฮะยุทธการตีโอบนะผม ไปนะผม ตอนนี้นะ แล้วก็รอไปเรื่อยๆนะผมรอผู้เล่นครบนะ และเราก็จะได้เล่นแต่ว่าเกมเนี่ยมัน เหมือนแบบถ้าเราเก็บน็อตได้เยอะ เราก็จะชนะแต่ว่า ถ้าเป็นพี่นะพี่ก็จะไปพังฐานฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ให้ฐานฝั่งนู้นนะพังเราถึงจะชนะอันนี้คือสำหรับพี่นะ ทำไมมันยัง3คนอยู่เลย คืออันเนี้ยถ้ารอนานไปพี่จะออกนะ นี่ไง4ละ แต่ว่ามันจะมีแบบเราต้องไป เดี๋ยวอีก2คนก็มานะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ออกกันอีกละ มาถ้างั้นเดี๋ยวเราเล่นโซนร้อนกันก่อนนะครับ หนักเลยอ่ะอันนี้หนัก คืออันเนี้ยพี่จะบอกว่า เอางี้ละกันไอ้สองเกมเนี่ยยุทธการตีโอบกับโซนร้อนเนี่ย มันมาช้าศึกประจันหน้ามาเร็ว พอเหอะพอเหอะ พา ศึกประจันหน้าอันนี้รู้ ไปครับยุทธการตีโอบ นี่ไง ขาดแค่คนเดียวนะท่านผู้ชม ครบแล้วนะเริ่ม
This is so lame.
ไป เฮ้ยอย่าขโมยน้องพวกเรา ฟิงมาเลย โหเอ้ยโอ้ ตายนะฮะ ไม่เลิศ อ้าว ฝั่งนู้นมีหุ่นยนต์ได้ไงอ่ะ เฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน โอ้ shit อ้า เอ้ย ไอหุ่นยนต์โง่ นี่แน่ ตายไปเลยหุ่นยนต์โง่ เอ้ย ห้ามนะเว้ย ห้าม อ้า ตายเลย เพื่อนเก็บน็อตแล้ว เดี๋ยวพี่นะ ผมจะไปบุกฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวให้เพื่อนพี่นะผม ฝ่าวงล้อไปก่อนนะ ไม่เป็นไร มาแล้ว พระเอกหนังจีนมาแล้ว พระเอกหนังจีนตายไปแล้วนะ ตอนนี้ลำบากแล้วนะผมกับการจัดการไอ้หุ่นยนต์เวล 4นะ เอ้ยหุ่นยนต์เวล 4หยุดนะเว้ย โอเคนะผมหุ่นยนต์เวล 4ตายแล้ว ตายเพื่อน เอ้าไปคู่เลยเหรอ โอ้โหกลางวงเลย ไม่รอดนะฮะ กลางวงนะเมื่อกี้โดดไปกลางวงเลยนะฮะ ไม่ได้นะฮะ เพื่อนไปเก็บน็อตนะ เดี๋ยวเราจะไปพังฐานของศัตรูโอ้ shit โอ้โอ้โอ้ให้ไกลไกลไกลด้วยไกล อันนี้คือพี่อัพมาแบบ โปรจะอัพแล้วนะ จริงๆนะอันนี้คือพี่อัพแบบโปรจะอัพแล้ว ไม่ไหวนะผม คือตอนนี้นะฮะ เราแพ้แน่เลย ปล่อยมันยับยับ เรียบร้อยนะ เราแพ้นะผม เพราะว่าฝั่งนู้นนะฮะเขาเสกหุ่นยนต์มา3รอบ กัน2ตาย1ไม่รอดนะฮะ โหดเกินไปนะผมฝั่งนู้นนะฮะ มา ต่อไปโซนร้อนนะผมเป็นเกมที่พี่ชอบมากเลย คือที่พี่ไม่ได้ถ่ายคลิปมานานเนี่ยก็เพราะว่า ยุ่งงานหลายๆอย่างนะฮะ ช่วงนี้ทุกคนก็เรียนออนไลน์กัน ก็อย่าลืมรักษาตัวจากโควิดด้วยนะคะผมช่วงนี้นะ ตอนนี้เราก็รอไปเรื่อยๆนะผมรอจนกว่าจะครบ6คนนะ ถ้าเกมนี้จบแล้วนะผม เดี๋ยว มันก็เดี๋ยวพอจบปุ๊บก็จบเลยนะ ไป อันดับแรกนะผมพวกเขาก็จะไปตรงกลางนะ ใช่นะ มันรวมถึงพี่ด้วย โอ้โชด จากการมานั่นแหละแล้วก็ไปยืนตรงกลางนะผม ทีมเราต้องไปยืนตรงกลางให้ได้นานที่สุดนะ อย่าขวางทาง โอ้เกือบตาย โอ้ชิตเกือบตายอาดูอา เกือบตายเอาไว้ก่อนโอ้ชิตโอ้ อา อย่า โอเคนะผม อันนี้คือพี่ปั๊มตรงกลางยาวๆนะ พี่เลยได้มาขนาดนี้นะผม ปั๊มตรงกลางสิเพื่อน มาช่วยปั๊มกลางหน่อยเพื่อน เกะกะ มาดิยิงให้โดนดิยิงให้โดนดิอะ โหมันยิงแรงมากอะ ไม่เป็นไรครับ เขาห่างกับเรามากนะตรงกลาง ไม่ต้องห่วงเราชนะอยู่แล้วนะ ถ้ามีพี่อยู่ในทีมยังไงล่ะ <laughs> จัดการมันเพื่อน พี่ก็ไม่ได้ พี่ไม่ค่อยหวังกับเพื่อนเท่าไหร่นะ เพราะปกติเพื่อนมันจะกากนะฮะ ชิวๆนะผมตอนนี้ เกกะ บอกนะว่าเกกะวงแล้ว อ้าว พี่คุณเป็นผู้เล่นเด่นไม่ใช่เหรอ ไม่เป็นไรนะผม อ้าว เวล up นะผม แต่ว่า rank ไม่ up นะ ไป
Back on the grind.
ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะผม อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ในเพียงเท่านี้นะผม บ๊ายบาย